คลิปนี้เพื่อนของผมพอตเตอร์ได้ทำการเอา ไอ ดี เทพมาตบบอส Queen Bee มาดูกันว่าผมจะเอาตัวรอดจากบอสได้หรือไม่ ไปชมกันเลย ครับ นี่เลยครับ
โอ้ย
ไอ้เหี้ยกูไม่ทันได้ดูว่าเกิดเหี้ยอะไรขึ้นวะ
น้ำกำลังระบาย
เอ้า เมื่อกี้เมื่อกี้ก็กด R ปุ๊บก็ทิ้งปืนเลย
<laughs>
แล้วเขาขโมยมาไง
ทำไมปั้งทิ้งของอะ
เดี๋ยวเขาเอา เอา เอาคืนบ้างก่อนนะ วืน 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 วืน
เสียงอะไรดังป้องป้อง
โอ๊ย โอ๊ย เลย เลยป้าย เลยป้าย
เร็วเกินน่ะ
เออคืนแล้ว
คิดดูดิ
แล้ว โยนไปแล้ว
เอ้ยน้ำค่อยๆระบาย
โยนอะไรให้
น้ำรอการระบาย
มัน มันนานจังวะ ทำไมมัน
ตั้งเปิดหีบนี้ยัง
ไอ้นี่มัน
ยังเลย
เดี๋ยวเปิดเปิดอีกรอบเลย โอ้ยขึ้นไม่ได้ เย็นแม่
เดี๋ยวเขาขุดสองรูดีกว่าว่ะ
มีเชี่ยแล้ว
มันระบายช้า
มีแพลตินัมกับเอ่อ
อือฮึ
มีแพลตินัมเป็น
เฮ้ย เดี๋ยวเขาต้องขุดไอ้นี่ออกนะเนี่ยกับดัก
เฮ้ย นี่ไงปืน
เด็กหมู
เอ้ย กับดัก
อะยิง
แพลตินัมเอา
อยาก เอ๊ย อยาก อยาก อยากได้ทริกไหม ทริกดี ๆ วิธีเช็กกับดัก
ทำไม
เห็น redstone ที่ได้ตอน ตอนที่กับดักระเบิดไหม
ไม่เห็นครับ
หรือไม่ก็ หรือไม่ก็ถือประแจอะ แล้วแล้วเขาได้อะไรวะเนี่ย
ไม่มีปัญ
อะ แล้วเขาไป อ้าว เขาไปคาบ Piranha ตรงไหนเนี่ย What the fuck เนี่ย
อ๋อพอถือกับดักแล้วแม่งเห็น redstone เลย
ใช่ นั่นแหละ ถือกับดักสักอย่างจะเห็น
<laughs>
redstone ทุกอย่าง ก็คือสามารถเอาไว้กันพลาดได้
อือฮึ
แกทิ้งปืนไว้ให้เขาใช่ไหม
เขาทิ้งไปแล้ว เขาทิ้งไปแล้ว
อันนี้คืออะไรวะช่างแต่ว่าไม่เห็นมีอยู่ในตัวเลย
อยู่ในตัวปืนหรือเปล่า ถ้างั้น
ก็น่าจะอยู่ในตัวเขาแหละอ๋อวางดิ เออ เดี๋ยวหาให้แป๊บนึงปืนแบบไหนอ่ะ
ปืน flare อะ คุก flare
ปืนก็หาย
flare ไม่เห็นว่ะ
ท็อต ท็อตก็คราฟไป
ในตัวเขาก็ไม่มี
อ้าว ไปแล้วป่ะเนี่ย
Where the fuck is flare อะ
flare กูไม่เห็นนะ
ในตัวเขาก็ไม่มี เขาโยนไปแล้ว เขาโยนที่ไหน เขาโยนตรง
โยนให้
ตรง
แกโยนให้ใครแกโยนให้ใคร
เออไม่ยอมให้ใคร
เออ ชี
หรือว่ามันอยู่ในตัวเขาแล้วเขาเผลอไปทิ้งมันวะ
อัดคลิปอยู่หรือเปล่า ลองดูที ย้อนหลังก็ได้
เออ อัดอยู่
เอาไป
ล็อกเก็ตบูททำอะไรนะเตอร์ว่าไหมอ๋อ
เฮ้ย เขาเจอ flare gun แล้ว รู้แล้ว
อยู่ไหน
นี่ไงๆ
โย
ๆ มาอยู่ใน Ender Chest เขา มาอยู่ใน Ender Ender Chest เขา
อืม
อันนี้มันเป็น Ender Chest แบบ auto ก็คือถ้าเกิดของเขาเต็มอะ มันจะเก็บของทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเขาใส่ Ender Chest ให้ auto เลย
คนร้ายคนร้ายก็คือแกยังไงล่ะ
อืม เออ คนร้ายก็คือไอเตอร์
จุ่มลาวาทีหนึ่ง
<laughs>
ไอ้เฟซ
ถ้า ถ้า ถ้ามาด้านซ้ายอะ
ออฟเจอทางเฮ้ยเขายังไม่เป็นอนาคินหรอกนะ
ซื้อจุ่มลาวา
ข้าอยู่ที่สูงกว่า
<laughs> ข้าข้าชนะท่านแล้ว
อุ๊ยด้าน ด้านขวาก็จุ่มลาวาว่ะ
มัน มันจบแล้วนะคินข้าอยู่ที่สูงกว่า
เฮ้ยด้านขวา ด้าน ด้านขวางั้นโคตรมันเลย
ข้าตกไป
มัน ด้านขวางั้นโคตรมันเลย ปืนมาด้านขวา ปืนมาด้านขวา
เออ อยู่ด้านขวาละไอเตอร์ไปแต่ด้านขวาแต่เมื่อไหร่วะ เฮียเร็วคือโคตรเลยอะ
อุ้ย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 เจอเจอเจอหนอนเจอหนอน เจอหนอนหรือมังกรวะ
ที่แม่งเร็วโคตรอ่ะฟึบแบบพริบตาเดียวอ่ะเตอเตอลองมาดิ
เตอเตอเตอเจอหนอน
มาแล้ว
เออนอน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 
อะ
รถรางเขามันตีออโต้
ตายยัง อืม เอาหายไปไหนแล้ว
อะ
ไปแล้วนี่ไงศพมันเนี่ย
ตายแล้ว เร็วจัง
ใช่
ไอ้เหี้ย
กระดูกเนี่ย
ไอ้เตอร์พุ่งผ่านปั๊บตายอ่ะ
เอ้ย
A few moments later.
ไม่ใช่ creeper เดี๋ยวแป๊บนึงนะมีมีหลายอันเลยเดี๋ยวเขาโยนอ่ะเขาโยนเขาโยนไปเซตไว้นะ อันนี้หมาป่า
นี่คืออะไร
อันนี้คือมันมาจากอีเวนต์ end game นะถ้าใส่ถ้าใส่ตอนอัดอาจจะมีแบบ จิ๊ด โกงนี่หว่า บูดและอย่างงี้
จะใส่เชิ้ตที่อะไรอยู่เนี่ย
เขาเปิด เขาเปิดถุงอยู่ เอาไปเลย
ไอ้เหี้ยเยอะเกินเนี่ย
ใครจะเป็น เอ้ยตอนนี้เขาสุ่มอยู่เอาเอาสุ่มไหมเอาสุ่มไหมเอาสุ่มไหมเผื่อได้ชุด creeper
โอ้ย
เอาสุ่มไหม
อ่า
ได้ไข่เน่ามาปาใส่แบบโป๊ะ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 
มีแต่ มีแต่ชุด
ไอ้เหี้ย
โป๊ะโป๊ะ
จิ้งจอก
เยอะเกินกูจะเก็บยังไงเนี่ย อ่า What does the fox say ดิงดิง
มึงอะไรออกมาเนี่ย
มีพิกซี่ เฮ้ยนินจาเต่าก็มีใครเอาไหม
ไอ้ปังนินจาเต่า
ไอ้ปังเอานินจาเต่าไป
เดี๋ยวเขาเป็นจิ้งจอก
เอานินจาเต่าเข้าตัวปืนไปแล้ว
อ่าอยู่ในตัวเขาอ่ะปังมา
เฮ้ยเป็นแก๊งนินจาเต่าไหมเขาได้เขาได้อีกเซตหนึ่งนินจาเต่าอีกเซตหนึ่งปาเป็นแก๊งนินจาเต่าปะ
ปึ๊บ ปึ๊บน่าจะหมดแล้วนะอืม
มีเซตนินจาเต่าอีกเซตหนึ่งอ่ะเอ้ยหรือจะเป็นใครจะเป็นยูนิคอร์นไหม
เหี้ยน่าเกลียดวะ
อย่าใส่ในเซตหลักนะใส่ในเซตเซตเซตรองนะไอ้พวกนี้ไม่บวก stack เลย
อืม
ก็ hosting ไง
เดี๋ยว Fox Mass Fox
เฮ้ยเป็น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 เซต
โอเค อะไร
นินจาเต่ากันเซตนินจาเต่ากันปะ let's go
กูไม่มีนินจาเต่า
ไม่เขาโยนไปให้แล้วเขาโยนไปให้แล้วเมื่อกี้โยนไปให้สองเซต
อ่าโอเค มันชื่ออะไรคา ใช่
ทีเนต
นี่ปะ คาราเต้เทอร์เทอริส
มิวแทน เออใช่แล้ว
นินจาเต่า
มาเป็นแก๊งนินจาเต่าเป็นตีผึ้งเร็ว
ปาปาปา
นี่
แก๊งนินจาเต่า
ไงนินจาเต่า
นินจาเต่า
เอาหมวกมาสิหมวกนินจาเต่าสิ Let's go <laughs> โคตรปั่นเลยแก๊งนินจา
Let's go นี่กัน
เขาไม่มี summon ใช่ไหมโอเคไม่มี summon แล้ว
ไอ้ปังมาอย่างรวดเร็วลงไปก่อนเลย
แป๊บนึง
เฮ้ยได้บล็อกอะไรวะ
อุ้ยเจอแล้ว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 เจอรังแล้ว มาเขามาเขา
Demonite ore ฮ่าฮ่าฮ่า ลงไปเลย ครับ ไหนว่า
ทางเนี้ย รถรถรางมาซ้ายอ่ะ
ขี่รถไฟ โอเค
ซ้ายสุด
ชิบหายเกือบเกือบ
อ้าวตาย
เอื้อ
เออ
ยิงมันยิงพิษมันยิงพิษ
ทอดไหม มีทอดไหม
เขามี
เอาโยนมาให้หน่อย
อ่ะโยนอยู่
ระวังนะระวังนะ ขอให้ทุกคนโปรดระวังในพื้นที่แห่งนี้
เฮ้ย
โยนไปละ
นั่นมันไอ้ชักกระบอกนี่มัน Don't Starve Together นี่หว่า
ใช่แล้ว
<laughs>
มีลูกน้องตามตัวว่ะ
ไอ้ไอ้ตัวเนี้ย Don't Starve Together มันมีประโยชน์มากเลยรู้ไหม
อืม
แล้วฤดูหนาวเราก็จุดไฟเผามันได้
อือฮึ
มันเป็นตัวที่มีเลือดอยู่ประมาณสักหกสิบ
ทำไมมันเป็นธนูมันเป็นธนูไอ้นี่วะมาแล้ว
ซึ่งอึด ซึ่งอึด
นี่มาแล้วมาแล้วเผลอเลย
เออ
ก็ลืมไปเลยว่าอะไรสะกิดมันมันก็เกิดนี่หว่าเขาฮุกใส่มันมันยังเกิดเลยอะ
มันยังง่าย
ต้องมาสู้ในรังต้องมาสู้ในรังเขาทำเขาทำแพลตฟอร์มให้โอ้ชิต
เขาติดไอ้นี่อ่ะติดตัวมันอ่ะ
เป็นปลอมอะไร
อ๋อโดนลูกน้องมันตีอ้ายจะตายแล้ว
กลับกลับ วับวับกลับวับวับกลับไป heal ก่อนไปแล้วค่อยใช้ wormhole warp มาเขามาเดี๋ยวเขาแทงไว้ให้
วางเลย
วับวับกลับไป heal ก่อนก็ได้ถ้าไม่ไหวนะเตรียมเตรียมหิน warp ไว้เลยเดี๋ยวเขาตีมัน auto ด้วยชุดเกราะเขานี่แหละมัน <coughs> โอ้โหมันโอ้โหบอสมันตีเขาทีละห้า
อืม
ขอบใจเขามีเรื่องห้าร้อยตีมาร้อยทีไป
เกาะมึงโหดเกินอ่ะ
แล้วเขา heal ทีละ <laughs> ปืนเรา
อ๋อกูหลบไปทางไหนก็โดนมันเนี่ยเดี๋ยวว่ากลับไปอยู่ที่บ้านก่อนนะ
ต้องขึ้นบน ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง warp กลับไป heal เลยแล้วค่อย warp กลับมาเขาต้องขึ้นลงเขาทำแพลตฟอร์มกากอันเนี้ยอันนี้แพลตฟอร์มโง่นะเนี่ย
ไปดีแค่
แพลตฟอร์ม
เล็งกูอย่างเดียวเลย
ฟอร์มต้องสูงเอ้ยมัน warp ตามปืนไปมัน
อืม
warp ตามปืนไป holy shit
อ่ะเหรอ
ใช่
เห็นไหมเนี่ย
ปืนตามงั้นเขาต้องฆ่ามันละ
เออแม่งมาจริงด้วยเห็นไหมแมพ
เขาต้องฆ่ามันแล้วเขาต้องฆ่ามันแล้วยังไงปืนก็ไม่ไหวไอ้ร่างเนี้ยไอ้ร่างนี้มันตีเขา
เอาเขาว่าจะวาร์ปกลับไปอยู่
ไม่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 มันมันจะไม่ตามแล้วมันจะไม่ตามแล้วมันจะไม่ตามแล้วปืน
มาทำไมเนี่ย อืม จบละชีวิต
<coughs> มันคลั่ง คลั่งแล้วคลั่งเลยมามันคลั่งแล้วคลั่งเลย
ไหนมันอยู่ใสมันอยู่ใส
กลับมาบ้านกลับมาบ้านมันกำลังมามันกำลังบินมา
โอ้ย
มาแล้ว
มาละมาละ
เฮ้ย
อื
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาเล็งเขาเล็ง
ม
auto เขาเล็ง auto เอ้ยปืนปริญญาอยู่ปะวะไม่เป็นไรงั้นเขา
โอ้ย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 
เฮ้ยเจ็บจังสี่สี่สามสี่สามสี่เจ็บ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 เอานี่เลยนี่เลยอุกกาบาตโอ้โหโห damage โคตรเวอร์อันเนี้ยถุงมือธานอส damage โคตรเวอร์อะ
จริงเวอร์จริงเวอร์จริงกูจะตายกูจะตาย
โอ้โห
แตกแตกครับแตกครับ
แต่คารู้
แล้วสามพันถามจริงไอ้ปืนธานอสหมดไอ้ไอ้หมัดธานอส
โคตรโหด
เปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงอะสามลูกสามพัน
ปุ๊บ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 แล้วแม่งวิ่งเปิดเปิดกล่องนะ
แล้วมันแล้วมันดูดตามด้วยนะโคตรโคตรโกงเปิดเลย
อืมเมื่อกี้แม่งวิ่งบินมาใต้ตัวกูพอดีโดนย่ำได้
ได้เลยมัน
อืมอะไรอ่ะไฮวานเอ้ยนี่ไงได้ดาบบีชิเปอร์มาแล้วโยนแล้วนะ
อยากใช้ได้ก็ใช้อ่ะ
สามสองหนึ่ง
เนอะแอค
โอ้ย